สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกับ ครูจ๋าอีกแล้ว หวังว่าทุกคนจะยังไม่เบื่อหน้าครูจ๋าใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ เยี่ยมอ่ะ วันนี้ครูจ๋าจะมาสอนเรื่อง คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ คืออะไรจำได้ไหม คำที่ไม่ประแสดงว่าไม่มีสระอะไร ไม่มีสระอะไร ไม่มีสระอะแต่เวลาอ่านออกเสียงเราจะอ่านออกเสียงเหมือนมีสระอะ คุ้นคุ้นยังคุ้นคุ้นยังอ่ะไปดู คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ คำที่ไม่มีรูปอะแต่เวลาอ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียงอะแค่ กึ่งเสียงอ่านแค่นิดเดียวก็พอสระอะ อ่ะคำว่าฉลอง อ่านพร้อมกัน ฉลองอ่านว่าฉลอง ฉลอง มีสระอะไหมนักเรียน ไม่มีสระอะแต่เวลาอ่านออกเสียง เหมือนมีสระอะแค่กึ่งเสียงเราจะอ่านว่าฉะลองไหมก็ไม่เราจะอ่านแค่ว่าฉลอง โอเคไหมโอเคไหมฉลอง อ่ะต่อไป ถลอก อ่านว่า ถลอก ถลอก ไม่มีสระอะ แต่เวลาอ่านออกเสียงเหมือนมีสระอะ ต่อไป สนาม อ่านว่า สนามสนามมีสระอะไหม ไม่มีสระอะแต่เวลาอ่านออกเสียงเหมือนมีสระอะเสมอเลยจริงไม่จริงจริงไม่จริง จริง คำนี้อ่านว่าอะไรนักเรียน อ่านว่าอะไร ทรชน อีกรอบ ทรชนอ่านว่า ทรชน ทรชนมีสระอะไหมเธอเห็นสระอะไหมไม่เห็นแต่เวลาออกเสียง มีเสียงอะไรเสมอเลย มีเสียงอะแต่เสียงอะ แค่กึ่งเสียง เสียงอะแค่นิดเดียวเบาๆโอเคไหมอาพาน คำนี้อ่านว่า เทวดา อ่านว่า เทวดาเหมือนเดิมเทวดาไม่มีสระอะแต่อ่านออกเสียงแค่ อะกึ่งเสียง โทรเลข อีกรอบ โทรเลข อ่านว่า โทรเลข โทรเลขเหมือนกัน ไม่มีสระอะเลย จริงไม่จริง จริงไม่จริง จริง แต่อ่านออกเสียงเหมือนมีสระอะแบบนี้ เราเรียกคำนั้นว่าคำที่ไม่ ประวิสรรชนีย์ สกปรก อ่านว่า สกปรก อ่ะ ไม่มีสระอะ แต่อ่านออกเสียงเหมือน อะ เสมอเลย กิจการ อ่านว่า กิจการ กิจการมีสระอะไหม ก็ไม่มี แต่เวลาอ่านออกเสียง เหมือนมีสระอะ เก่งมาก เก่งมาก จักจั่นอ่านว่า จักจั่นไม่มีสระอะเหมือนกัน แต่อ่านออกเสียงเหมือนมีสระอะ สกี อ่านว่า สกี สกี เป็นคำที่มาจากภาษาอังกฤษด้วยนะ รู้จักสกีไหม สกีมีสระอะไหม ไม่มี แต่อ่านออกเสียงเหมือนมีสระอะคำว่า สเก็ต อ่านว่า สเก็ต สุดท้ายคำว่าอะไร สแตมอ่านว่า สแตมเก่งมาก ไม่มีสระอะเหมือนกัน แต่อ่านออกเสียงเหมือนมีสระอะคำพวกนี้ย้ำอีกรอบ เราจะเรียกคำพวกนี้ว่าคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ เพราะไม่มีสระอะเก่งมากอ่ะเรามาลองเติมคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์สิ ครูจ๋าจะมีคำให้และมีช่องว่าง ถ้านักเรียนนึกอะไรไม่ออก ให้ดูรูปภาพที่ครูจ๋าแนบไว้ข้างๆ อ่ะพร้อมยัง พร้อมยัง อ่ะ1 2 3คำแรก มันจุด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 รูปภาพอะไรที่อยู่ข้างๆนักเรียน รูปภาพอะไร มันอะไรแน่นอนที่ไม่มีสระอะด้วย มัน สมอง เก่งมาก ถู ถู นักเรียนดูภาพสิ ถู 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 ถูสบู่ เมื่อกี้มันสมอง คำนี้คำว่าถูสบู่ มีสระอะไหมสบู่ ไม่มี แต่อ่านออกเสียงเหมือนมีสระอะเก่งมาก ข้างๆ อะไรตัดใหม่ดี ต้องเป็นคำว่า ถนนตัดใหม่ ถนนตัดใหม่ โอเค ผ่าน พวงอะไรนักเรียน ข้างๆ พวง พวงองุ่น อีกรอบ พวงองุ่นคำว่าองุ่นองุ่นมีสระอะไหม ก็ไม่มี แต่เวลาอ่านออกเสียง เราจะออกเสียงแค่อะ เต็มๆไหมหรือว่าแค่กึ่งเสียงอะแค่กึ่งเสียงองุ่น โอเค ข้างๆ เธอเรียกว่าอะไรแป้ง ที่เขาผู้หญิงใช้ทาหน้า ตะอะไร ตลับแป้ง อีกรอบ ตลับแป้ง ง่ายไหมคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ง่ายไหม ง่ายนิดเดียว อ่ะ ช่วงสุดท้ายท้ายสุด เรามาสรุปกันดีกว่าคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ไม่ ไม่ ไม่ ต้องไม่มีรูปอะไร1,000,000%ต้องไม่มีรูปสระอะ แต่เวลาอ่านออกเสียง ต้องอ่านออกเสียงอะแค่กึ่งเสียงคำพวกนี้ไม่มีสระอะ แต่อ่านออกเสียงอะแค่กึ่งเสียง เราจะเรียกคำคำนั้นว่าคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ เข้าใจยัง มีใครงงไหม มีใครครูจ๋าหนูงงไม่เข้าใจไหม ไม่มีนะ ทุกคนเข้าใจนะ ตอนสอบสอบได้นะ สอบได้ โอเคครูจ๋าสอนเรื่องนี้จบแล้ว แล้วต่อไปคาบหน้า คลิปหน้า ครูจ๋าจะสอนเรื่องใหม่ อยากรู้ เตรียมติดตามและรับชมได้เลย มีเกมให้เล่นอีกเยอะแยะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า